สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดทั้ง 12 ราศีเกิดนะคะ ประจำวันที่ 1 มิถุนายน ถึงวันที่ 15 มิถุนายน ปี 2568 ค่ะ ติดตามรับฟังกันได้นะคะ ทั้งในเรื่องของการงาน การเงินความรัก หรือว่าสิ่งที่คุณควรระมัดระวังในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายน ดวงชะตาของแต่ละราศีนะคะ มีทิศทางอย่างไรกันบ้างค่ะ สำหรับราศีต่อไปได้แก่ท่านที่เกิดราศีมีนค่ะเกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคมถึง 14 เมษายน ก็ให้ชาวราศีมีนทุกท่านอธิษฐานนะคะ อาจารย์สับไพ่9ครั้งเลือกไพ่12ใบค่ะถ้าพร้อมมาเริ่มค่ะ 3 4 5 6 7 8 9 จากนั้นก็เลือกไพ่12ใบค่ะคำทำนายนี้ค่ะเป็นคำทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะ ไม่ได้เจาะจงนะคะว่าเป็นดวงชะตาของชาวราศีมีนท่านใด ท่านใดรับฟังอยู่ค่ะ แล้วก็ต้องการเช็คดวงตัวเอง จากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของตนเอง ติดต่อสอบถามในเรื่องการดูดวงส่วนตัวได้ในช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้เพื่อวางแผนนะคะกับสถานการณ์ต่างๆที่มีเข้ามา และท่านใดที่สนใจในเรื่องการเรียนรู้อ่านไพ่24ค่ะ บางท่านดูดวงมาเยอะฟังดวงมาเยอะเนาะก็อยากรู้ว่าหน้าไพ่แต่ละใบมีความหมายหรือมีทิศทางอย่างไร ติดต่อได้นะคะ สอบถามได้เป็นการเช็คคำทำนายที่เป็นบวกให้แนวทางและให้วิธีการผ่านไพ่ใครสนใจเรียนรู้ร่วมกันสอบถามมานะคะ มาค่ะ อาจารย์จะเรียงหน้าไพ่แถวบน6แถวล่าง6นะคะ ต้องบอกกันว่ามีนค่ะคุณคือชาวราศีมีนนะเป็นชาวธาตุน้ำความเป็นน้ำค่ะบอกเลยค่ะว่าใจเย็นนิ่งๆเก็บรายละเอียดเก็บความรู้สึกไม่ค่อยแสดงออกหรอกค่ะว่ารู้สึกนึกคิดอย่างไรนี่คือความเป็นชาวราศีมีนส่วนไพ่ประจำราศีมีนคือไพ่ The Moon The Moon ก็จะเป็นคนที่แบบค่อนข้างรอบคอบแบบเป็นคนที่รอบคอบคิดแล้วคิดอีกไตร่ตรองแล้วไตร่ตรองอีกเก็บทุกเรื่องมาคิดระมัดระวังทุกอย่างคือเป็นคนแบบคิดแต่ต้องระวังความคิดนะคะบางครั้งคิดเยอะเกินไปก็กลายเป็นคนกังวลใจได้นะเอาพอดีพอดีนะคะและนี่คือตัวตนของคุณค่ะกับสถานการณ์ต่างๆในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายนเริ่มต้นจากตำแหน่งที่1ค่ะ ตำแหน่งที่1สถานการณ์ต่างๆในช่วงนี้ค่ะคุณได้ไพ่ Judgment Judgment คือไพ่เปิดเผยนะเป็นไพ่เปิดเผยเป็นไพ่ความจริงเป็นไพ่ที่แบบอะไรก็ตามที่เราไม่รู้ไม่เห็นจะถูกเปิดออกเป็นเรื่องที่เรารอคอยอยู่คุณก็จะได้รับข่าวดีหรือเป็นเรื่องที่เรากังวลใจอยู่มันก็จะถูกเปิดออกเช่นกันเพราะฉะนั้นให้เตรียมความพร้อมกับทุกเรื่องที่กำลัง ถูกจัดแจงจัดวางหรือถูกบอกกล่าวหรือเป็นเรื่องของได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางดวงชะตาเปิดทางก็ได้ไพ่ Judgment เป็นแบบนั้นหากกำลังรอในเรื่องคำตัดสินคำชี้ขาดอะไรบางอย่างอยู่ก็จะมีทิศทางที่ดีค่ะตั้งแต่เรื่องการงานการกระทำค่ะคุณได้ไพ่ 7เหรียญถ้าไพ่7เหรียญมาบอกเลยนะคะว่าสิ่งที่คุณรอคอยอยู่มีความสำเร็จสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้มีทิศทางที่ดีผู้ใหญ่เมตตาผู้ใหญ่ช่วยเหลือแต่รอมานานเป็นอะไรที่คุณรอมานานและอึดอัดใจการรอด้วยนะพูดง่ายๆว่ารอไม่รอเปล่าเป็นการเรียนรู้เป็นการลงมือทำเป็นการปรับเปลี่ยนกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเรียนรู้ไปรอคอยไปปรับเปลี่ยนไปผลสำเร็จเกิดขึ้นเรียกว่าครึ่งเดือนแรกอะอาจารย์มองว่าช่วงกลางเดือนน่ะสิ่งที่คุณคิดเตรียมการหรือวางแผนไว้เกิดผลลัพธ์มีความชัดเจนถูกเปิดออกอะไรวางแผนไว้ก็มีทิศทางที่ดีสมัครงานไว้ติดต่องานไว้รออะไรบางอย่างอยู่ในเรื่องการเดินทางไกลต่างแดนต่างประเทศ หรือเสนองานเสนอโปรเจกต์บางอย่างหรือต้องการเดินทางแบบไปทำงานใดๆไกลๆอะค่ะมันมีทิศทางที่ดีแต่ว่าช่วงต้นเดือนอาจจะต้องปรับแก้ไขเรื่องเอกสารบางอย่างหน่อยละกันนะคะมันมีอยู่นะไปดูหน่อยละกันค่ะว่าเอกสารเรียบร้อยไหมหรือต้องเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่าปรับแก้นิดนึงแต่ปลายทางมีความสุขไม่ได้ว่ากลางๆเดือนนะเรื่องงานลงตัวโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางได้รับโอกาสที่ดีค่ะการเงินล่ะคะเงินสะพัดอยู่นะคะจะมีรายรับที่ดีบางอย่างหรือสิ่งที่ทำไว้เกิดผลลัพธ์ออกดอกออกผลค่ะราชินีเหรียญก็คือเงินมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องและเป็นอย่างที่เราแบบมั่นใจอยู่แล้วติดตามและได้ผลลัพธ์หรือมีโชคในเรื่องของการเงินจากคนในครอบครัวก็ได้แต่หากว่ากำลังวางแผนจะลงทุนเรื่องการเงินให้รอบคอบก่อนเหมือนจะต้องคิดหน่อยละกันค่ะรอจังหวะนิดนึงยังไม่แนะนำนะคะว่าชาวราศีมีนเนี่ยนำเงินไปต่อยอดแล้วลงทุนทันทีเลยยังไม่แนะนำเพราะไพ่รอคอยมันขึ้นรอจังหวะก่อนละกันค่ะอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งผลีผลามเนาะมันเหมือนถ้าเราทำอะไรในช่วงนี้มันจะมีความกังวลใจอยู่ค่อยๆดูค่อยๆสังเกตก่อนดูสถานการณ์ดีๆก่อนละกันค่ะหากว่ากำลังคิดจะนำเงินไปต่อยอดไปลงทุนเพิ่มเติมแต่เงินจะมีเข้ามาเก็บเงินไว้ก่อนละกันเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันในช่วงปลายเดือนดีกว่าค่ะการงานมาดีการเงินมีเข้ามาแต่ยังไม่แนะนำให้เรื่องการลงทุนโชคลาภยังไม่ค่อยเด่นนะคะความรักคนมีคู่หนึ่งไม้เท้ามาจะเป็นช่วงเวลาของการลงมือทำอะไรบางอย่างร่วมกันกับคนรักหรือไม่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงได้เปิดใจได้พูดคุยได้ปรับความเข้าใจได้คุยกันเป็นจุดเริ่มต้นที่จะได้พูดคุยสื่อสารปรับความรู้สึกปรับความเข้าใจหรือมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในครอบครัวค่ะคนโสด ไม่ค่อยลงตัวนะมันเหมือนคุณมีความคิดมากไม่สบายใจมีความทุกข์ใจหรือคนที่เราคุยอยู่เริ่มออกไลน์อ่ะเริ่มมีอะไรที่เหมือนเขาปิดบังซ่อนเร้นเราเขากลับไปหาคนเก่าหรือคุณยังรู้สึกกับคนเก่ายังไม่สามารถลืมอดีตคนรักได้ทำให้เราแบบรู้ทุกข์ใจไม่รู้จะเลือกใครเพราะฉะนั้นความรักคนโสดถ้าหากว่ายังไม่ได้ตัดสินใจกับใครก็นิ่งๆก่อนนะคะคุยไปก่อนอย่าเพิ่งให้ใครแบบเต็มร้อยประคับประคองหัวใจตัวเองหน่อยค่ะเพราะคุณยังมีความไม่ชัดเจนกับการตัดสินใจจะทำให้ตัวเรากังวลแล้วบางทีคนที่เข้ามาเขาเป็นคนดีและเราไปลังเลก็จะทำให้เขาเสียอกเสียใจได้นะคะก็เรียกว่าประคับประคองหัวใจก่อนนะสิ่งที่ควรระมัดระวังช่วงนี้นะคะสุขภาพระวังโรคเก่าๆจะวนกลับมานะคะปวดหัวไมเกรนกรดไหลย้อนหรือไม่ก็บางทีนอนไม่หลับอ่อนเพลียบางทีทำงานเยอะจากเดินทางต่างๆเนี่ยไพ่เดินทางมันขึ้นเนาะมีความเหนื่อยล้าจากการเดินทางก็ระวังเรื่องการ